ติเขาหลายก็บ่ได้เพราะว่าเขามีความภาคภูมิใจที่ทำแล้วเนาะ ย่องเขาหลายก็บ่ได้เพราะว่ายังบ่ถูกใจเขา แม่นบ่ ผมจึงบอกว่า สิ่งที่ดีหรือบ่ดีมันอยู่ที่นี่ ให้เขาว่าอยู่ในใจ ถ้าใจเขาบอกว่าชอบ สิ่งนั้นเป็นความดี และก็เป็นความสุขของเขาและก็เขาด้วยใช่ไหม ถ้าว่าเขาบ่มักมันก็เป็นสิ่งที่บ่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ชอบ แต่เขาสิว่าโอ้ของมึงบ่จบของกูดีกว่าไม่ได้ครับ เขาตั้งใจเฮ็ดพอแห้งแล้ว ครับเขามีความพร้อมเตรียมตัวไว้หมดทุกอย่างแล้วเขาจะได้พากันมาเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์ เนาะเขาจะไปตีว่าโอ้ยบ่เป็นตาสิแตกบ่ได้ เขาทำแล้วอย่างที่ได้ไปเมื่อวานนี่ครับ พี่น้องบ้านเมืองไอ้หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นเกษตรเป็นธนาคารจะเป็นเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้ามาให้ความร่วมมือช่วยเหลือ ทำให้เขามีสภาพการที่ว่าโดดเด่นในสังคมพอสมควร นะครับที่เราไปดู สิ่งไหนที่มันขัดเขาจะเอามาใช้เอามาทำ สิ่งใดมันบ่ขัดในใจเขาเขาก็บ่ต้องเอามันมาทิ่มไว้อยู่หัน นะครับวิธีการศึกษาดูงาน ทีนี้ผู้ที่จะมาเที่ยวในโฮมสเตย์ผู้ที่สิมาส่วนมากมันสิมาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นครอบครัวเนาะ มาอยู่มาพึ่งพาอาศัยเพื่ออะไร เพื่ออยากศึกษาสภาพความเป็นอยู่ความเป็นจริง ของไทยบ้านไทยเมืองของไทยของไทยเฮาของครอบครัวนี้ ประเพณีวัฒนธรรมมันเกิดขึ้นจากครอบครัวนะครับมันเกิดขึ้นจากสังคมในนั้นและมันแผ่ขยายไปสู่ชุมชนและมวลชนของบ้านเมือง คือประเพณี นะครับแบบแข่งเฮือสกลแข่งเฮืออยู่บ้านผมแข่งทุกปี มีหลายๆหม่องอันนี้ก็คือประเพณีนี่ก็เป็นจุดขายของหมู่บ้านของชุมชนของเรา เขาทำโฮมสเตย์เขาก็สร้างเป็นธุรกิจ และเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ เป็นจุดเด่น เป็นจุดขาย นะครับคนมันจะได้ขายของดีต้องมีการทดลองต้องมีการชิมแม่นบอก อย่างเมียผมเฮ็ดขนม เค้กกล้วยหอมคุณนายอยู่บ้านเฮ็ดขนมเค้กกล้วยหอมเพราะว่าเกษียณมาผมมีเวียกเนาะก็เลยเออเปิด YouTube อ่าน ทำพิธีจะไปขายโลดมันแซ่บอยู่บ่ มันแซ่บเจ้าเห็ดคนแซ่บมันแซ่บเจ้า แต่ต้องถามหมู่พวกที่มาอยู่ใกล้เขาเขาแซ่บมันอยู่บ่ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นจากคนใกล้ชิด คนใกล้เคียง คือหมู่พวกเพื่อนฝูง นะครับพี่น้องป้องไปกินแล้วชิมมันก็เป็นได้แซ่บบ่ โอ้ครับ แต่ตัวนี้มันหวานโพด เฮาก็มาแก้ไขนั่นบอกคิดกับเขาเห็นโฮมสเตย์เฮาก็นำมาแก้ไข คนที่จะใช้และทดลองก็คือคนอยู่ใกล้ชิดเฮา อยู่อยู่ฝรั่งมันอยู่เมืองอเมริกาอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ เยอรมันมันบ่มาทันทีทันใดหรอกครับถ้าหากว่าไม่มีไม่มีชื่อบ่มีเสียงเขาจึงทำ จี พี เอส ไล่หาเรา เปิดหานำเราว่าอยู่วังใดวังใด เขาก็ค้นหาหม่องที่มันเป็นตาอยู่เป็นตากินเป็นตาแซ่บ ในที่สุดเมียผมที่นี่ขายบ่ทันครับ ก็เลยเอากลุ่มแม่บ้านมารวมตัวพวกเราเสนอแนะว่าเอาเฮาก็พออยู่พอกินเนาะยายเนาะ เป็นอย่างบ่โฮมเอากลุ่มแม่บ้านมามาเฮ็ดนำกัน ผมก็เลยบอกประธานสตรีก็รอทุกท่านประธาน เอิ้นกลุ่มแม่บ้านเป็นที่กลุ่มที่สนใจมาเรียนรู้การทำขนมที่นอนเมียผมไปอยู่กำแพงแล้วไปที่เรียนต่อกับเรา ผมว่าที่ <laughs> ครับ เพราะนั้นสิ่งที่เรามีเรากระจายให้เขาคือการนี่แหละคือการพึ่งพาอาศัย จากนั้นครูมือเนี่ยขายในบทานถามท่านอาจารย์วรวิทย์เนาะ ออเดอร์มีมาประจำเพราะว่าเราปรับปรุงสภาพแล้วเราขายดีผมเปรียบเองนึงคือน้ำพริกแม่ประนอม แม่ประนอมตำแจ่วธรรมดาเนี่ยครับ สิก่อน จากนั้นก็กินในครอบครัว เมื่อกินในครอบครัวแล้วก็เอาไปให้หมู่ชิม เดี๋ยวนี้ขึ้นห้างขึ้นเหลา น้ำพริกแม่ประนอมใช่ไหม เพราะว่ามีผู้ผลักผู้ดัน มีผู้ผลักผู้ดัน อย่างโฮมสเตย์เนี่ยผมไปเห็นแล้วว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบจะดูดูแลดูตรงนี้เนี่ยให้คำปรึกษานี่คือการท่องเที่ยวเนี่ยกับท่านผอ.การท่องเที่ยว ท่านมีความใส่ใจเรื่องนี้ดึงพวกผมมาเป็นที่ปรึกษา ดึงพวกผมมาเป็นวิทยากรซ้อย เอาผู้เฒ่ามาเฮ็ดเวียกเพราะว่ามันบ่มีเวียกอยู่เฮือน นั่งไปเอามาหมู่ผมเกษียณมาสิบห้าคนนะครับ ไปอยู่กำแพงละสิบ เหลือห้า
อืมอืม
แล้วเหลือห้าคนนี่ ยังอ่อนๆแอดๆอยู่เลย แต่ผมนี่ใครมีหมอดูดูไว้ว่า เจ้า เป็นคนที่หน้าตาดี อายุสิยืนเด้อหูใหญ่หัวล้านผมขาวจงไว้หลายปีได้จะได้ขาวหัวเนี่ยกว่ามันสิล้นก็หกสิบปี เนาะ คอยมันมานะครับเมียซื้อยาย้อมผมว่าที่ย้อมให้ผมบ่ย้อมผมก็คอยถ่านี่มาเหิงแล้ว
เออ อืม
เป็นความภาคภูมิใจของผม นั่นบอก เจ้าว่าเจ้ามีความสุขเจ้าย้อมผัวคนดำมันเรื่องของเจ้าสุขของเจ้า
จื่อไว้เด้อ
อันนี้คือตัวคอยคือสุขของคอย แม่บอก เปรียบเทียบกับเราเห็นโฮมสเตย์ เราเห็นขึ้นมาเรามีความพอใจในสิ่งที่เราทำ พอใจในสิ่งที่เราเห็น เมื่อเราพอใจในสิ่งที่เราทำเราเห็นแล้ว เราก็เบิ่งหมู่ว่าเป็นถึงอะไรเราเห็นนะคักบ่ มันถือใจบ่มันมีกฎกติกามีเกณฑ์แน่ๆที่เป็นโฮมสเตย์ คือท่านชยุทธว่าเฮ็ดผู้เดียวไม่เฮ็ดไปบ่รอด นะครับ ทำคนเดียวมันทำไปไม่รอด อย่างผมเป็นผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผมสิได้สองท่านถ้าครูน้อยผมบ่เฮ็ดให้แล้วซะสิได้นายบ่เห็นดอกถูกไหม แม่บอกท่านผอ มันต้องได้จากผู้ร่วมงาน เจ้าสิย่างคือกูนี่เป็นใหญ่ กูเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกูเป็นประธานกูเป็นนายก ขอโทษครับ ไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่มีหมู่ดึงหมู่ดันตายละสมมตินะ เขาสั่งหัวเบิด เพราะนั้นต้องติดดิน คำว่าติดดินอย่าเป็นขี้กระเดือนคือหาอยู่กินกับเขาอย่างเดียว ติดพอเลีย ติดพอเลียนั่นบอกติดพอเลียเพื่อให้เราได้ใช้ความคิดได้ความรู้ได้ส่วนหนึ่งที่เราได้มาไปขยายต่อในสังคมติดตรงนี้อย่าเอาอำนาจ อย่าเอาตำแหน่ง เอาหมวกที่เขาให้เป็นโขนนี่ เอามาอ้างว่ากูยิ่งใหญ่ไม่ได้ นะครับไม่ได้เพราะนั้นเราอยู่สังคมอยู่กับบ้านเมืองเราต้องติด อยู่กับไทยบ้าน ผมถือคติว่าอย่าไปผิดกับไทยบ้าน อย่าไปพานกับวัด อย่าขัดใจประชาชนถูกป่ะ ถ้าไปผิดกับยาคูยาคูเป็นของไทยเป็นของไทยบ้านเนาะ ยาคูว่าว่าบักนี่ผู้บริหารโรงเรียนบ่เป็นตาสแตก อย่าไปสนใจมันมัดผ้าของโรงเรียน ไม่ได้เกิดได้ขาไทยบ้านมาให้ความร่วมมือ ผิดกับไทยบ้านคือกันไปบอกสิเขาแบบนั้นแบบนี้ อยู่บ่ได้เห็นครับบางทีเขาก็เดินขบวนไล่เขานี้ นั่นบอก ครับ อย่าขัดประชาชนอย่าผิดบ้านอย่าพานวัดอย่าขัดประชาชนประชาชนเขาต้องการแล้วเราเป็นข้าราชการ เราเป็นคนนำพานโยบายรัฐบาล เราเป็นคนนำงบประมาณของรัฐบาลที่เขามอบหมายอำนาจเราไม่เห็น เขาก็ต้องเห็น ตามนโยบายนั้น แต่ที่เห็นอย่าเห็นคือผู้กำกับโจ้ <laughs> เนาะคือใช้อำนาจเกินไปเทศเขาตายเหตุเกิน เนาะเพราะนั้นเราต้องทำตัวนี้ ให้ทึกใจให้บ้าน ให้ทึกใจประชาชน ให้ทึกใจเนี่ยครู อยู่ได้นานครับ อยู่ได้นาน ผมก็อยู่แต่ละมองแต่โรงเรียนผมย้ายหลายโรงเรียนนะครับ ย้ายแต่ละมองแต่บ้านจะไปฮอดผู้สนผู้พอเขตว่าย้ายเราเห็นหยัง พอเขตเอิ้นผมไปถามตัวว่าได้บอกไทยบ้านว่าตัวสีย้าย ผมก็ต้องกลับมามามาโรงเรียนมาบ้านว่าตีกะลอให้ผู้ใหญ่บ้านตีกะลอประชุมประชุมอยู่ แต่เจ้าสิไปฮอดอย่างพวกข่อยก็เรียกก็ได้แท้ผมไปเพื่อผมอยากได้ประสบการณ์ ผมจะไปเห็นบ้านนั้นบ้านนี้เขาเป็นไหนแน่โรงเรียนนี้เขาเป็นไหนให้บ้านเขาเป็นไหนความร่วมมือเขาเป็นไหนแน่ เฮาก็ไปแก้ไขปัญหาการร่วมมือของสังคม ของหมู่บ้านนั้นชุมชนนั้น ประธานกรรมการศึกษาอย่างผมไปอำเภออำเภอเมืองหนองบัวนาทรายประธานกรรมการศึกษาเบื่อหน่ายโรงเรียนขนาดไทยบ้านเบื่อหน่ายโรงเรียน ศิลาออกผมก็จะเข้าลา มาฟังผมว่าสัก สักสี่สิบนาที ฟังผมพูดสักยี่สิบนาทีท่านจะเปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนใจผมไม่ว่า เพราะว่านโยบายฟังปั๊บย่าเขามาหาผมหลังจากผมว่าจบคอยบอกออกดอกบักลา ตัวว่าเป็นน้องไอ้ซะ ผู้แขนเป็นน้องเป็นนุ่ง ครับผมอยู่นั้นสิบแปดปี ผมมีความสุขไทยบ้านสมมติสิยกที่ดินให้เมียผมไปย้ายผมหนียันเอาเมียอยู่พุ่นอีก <laughs> นี่แหละครับเพราะนั้นเพิ่นว่าพูดอ่าผมพระพุทธผมเนี่ยว่าเองบ่แม่นพระพุทธเจ้าว่าแล้ว เมียไปนำปรมังทุกขัง แม่นบ่ ทุกข์นะครับเมียไปนำสิว่าอย่างกันยาก แม่นบ่ คำอยู่กับเจ้าก็นายห้างเว้าหยอกกันเล่นได้ บ่ได้ยานแต่เมียไปนำนี่เอาเลือดตาพวกผู้สาวห่าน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  แม่นบ่ยากแล้วเพราะนั้นเมียไปนำปรมังทุกขัง เมียบ่ไปนำปรมังสุขังจื้อไว้เด้อไอ้เด้อ <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือ สุสิทธิสุภาษิตคำพังเพยที่ผมแต่งขึ้นมาและคิดด้วยตนเอง ทุกอย่างมันจะดีได้อยู่ที่ใจอยู่ที่เฮาเขาบ่ดีก็อย่าหัวเขาแต่เฮาพอใจเห็นเนาะ ความสุขอยู่ที่ไผความสุขอยู่ที่เรา แม่นบ่ ความสุขอยู่ที่เราความสุขอยู่ไผอยู่ที่เฮาอีกคือเก่า เฮาคิดอยากให้คนนี้ด่าเราจมด่าบอกว่านี่กูจะขอมึงไผทุกข์ครับเฮานี่ทุกข์คิดเครียดเขา แต่เขารู้ว่าเราเขาสั่งเขาย่ออยากฆ่าเขาเขาละนอนเซ้ยสบายมีความสุขแม่นบ่ เพราะนั้นคิดหลายเจ้าก็ทุกข์ คิดหลายเจ้าก็ทุกข์ คิดดีเขาก็มีความสุข สุขก็ทุกอย่างที่เราพอใจ ทุกทุกอย่างที่เราบ่พอใจ บ่มีเงินจากบ้านเขาก็พอใจเขาก็มีความสุขหมู่บ้าน มีความสุข คนมีเงินเป็นพันล้านร้อยล้าน ทุกข์ ทุกข์นั่นแหละย่านเขาปล้น <laughs> ย่านเขามาฆ่า ย่านเขายึด ทุกข์เป็นความทุกข์ใจ นะครับ ผมก็อยากเว่าหลายคนนี้แต่เวลามันจำกัด
ได้ได้ได้
ท่านประธานบอกว่าอย่าเว่าหลายเด้อ
ได้ได้
ที่จริงก็ผมเว่าก็คักไปหลายแต่นิทานผมเยอะอยากเล่าให้ฟังอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันเวลามันน้อย เพื่อให้โอกาสพี่น้องเรา ได้ไปศึกษาดูงานการไปเที่ยวนี้นะครับ เราไปศึกษาเบิ่งงานเพื่อเอามาปรับปรุงปั้นแต่ง ผมเชื่อแน่ว่าบางท่านมีโฮมสเตย์นั่งอยู่นี่เนาะ บางท่านก็มีแนวคิดที่จะทำอยู่แล้ว นะครับเข้าไปเบิ่งแล้วเอาข้อดีข้อเสียนั้นมาแก้ไขปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็ฝากกันไว้ เพื่อนำมาแก้ไขและปรับปรุงทุกอย่างต้องแก้ ทุกอย่างต้องไขเงื่อนบ่ไขก็เข้าบ่ได้ แม่นบ่โฮมสเตย์เขาบ่ไขเขาคนก็บ่มาพักคือกัน ลูกชายผมอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ลูกชายคนโตผม ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี ไปกับทูตสถานเอกอัครทูตมาขอลูกผมแล้วผมมีลูกไปอยู่พุ่นมันมาว่าความจริงของฝรั่งผมฟังว่าพ่อ ฝรั่งที่ทุกข์กว่าเฮาเด้อ กินข้าวก็กินน้อยๆกินแต่ขนมปังกินแต่นั้นไป กินแต่แฮมกินนั้นไป แล้วเงินมันเอาไปใส่เขาคือหลาย มันเจ็บมาเกือบตายกว่ามันจะมาเที่ยวได้ เขามีเงินพันเดียวเงินค่าเงินของเขาพันเดียวมาบ้านเขาเป็นเงินเป็นล้านเนาะ เขาพูดทางเที่ยว ให้เขาก็ตื่นมาได้ผัวฝรั่งนะครับ <laughs> ครับที่ได้ผัวฝรั่ง บัดสุดท้ายฝรั่งต้มขายหน้าก็มีได้พี่น้องเด้อเพราะนั้นระวังให้ดีครับขอบคุณมากครับ